สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับ วันนี้ผมไปเห็นเนื้อมาครับ ได้เศษเนื้อมา เขาเรียกว่าเศษเนื้อครับ วันนี้เราจะมาต้ม ตุ๋นดีกว่า เราเรียกว่าตุ๋น เนื้อตุ๋นยาจีน สูตรในตำนานครับ สูตรของพี่ชายผมเองครับ ลูกพี่ลูกน้องครับ เขาทำไว้ให้ผมกินผมชอบมากครับ วันนี้ลองมาทำกันดูนะครับ วันนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะทำกันยังไง ครับวัตถุดิบ ก็มีประมาณนี้นะครับ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อครับเศษเนื้อ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมใหญ่ มะเขือเทศนะครับ พวกนี้เราจะไปต้มกับนี่เครื่องตุ๋นยาจีน ผมเลือกมาเครื่องตุ๋นยาจีนผมใช้8อย่างครับ8อย่างก็จะมี อบเชยข่าโป๊ยกั๊กเกากี้ หัวซัว เหงียงเต็ก ปักคีแล้วก็ เห็ดหอมแห้งนะครับ8อย่างครับโป๊ยครับโป๊ย8นะครับแล้วก็พวกนี้นะครับอันนี้เราจะทำหอมเจียว ส่วนตัวนี้ เราจะทำ เหมือนเวลาเราต้มเสร็จแล้วเราจะมาทำเป็น ใส่เพิ่ม มะนาวพวกนี้นะครับ อร่อยมากครับสูตรนี้ไปดูกันนะครับว่าเราจะทำกันยังไงครับผมขั้นแรกเราก็จะมาเตรียมเนื้อก่อนนะครับเราจะไป หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นผมก็จะต้ม เนื้อก่อนนะครับ เพื่อดับคาวครับเรายังไม่ได้ทำนะครับ ต้มเนื้อเพื่อดับคาวกันให้สักนิดหนึ่งก่อนครับเราจะตั้งน้ำนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม นะครับลงไป รอให้มันเดือดแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปต้มก่อนครับ ใส่เนื้อลงไปต้ม พอตั้งน้ำเดือดแล้วก็ เนื้อใส่เข้าไปครับ ต้มก่อน ดับคาว ดับคาวก่อนนะครับ ต้มไปอย่างนี้ครับสักประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ แล้วค่อยมาเอามาล้างน้ำอีกทีนึงนะครับ โอ้ ได้แล้วนะครับ ต้ม พอให้มันเดือดแล้วก็ กลิ่นสาบมันออกนิดหน่อยนะครับแล้วเราไปล้างกัน ครับ พอเราต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะมาใช้พวกนี้นะครับ ใส่ทั้งลูกเลยนะครับ แล้วเราจะไปดูกันเดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่าเดี๋ยวใส่ไปทุกอย่างเลยครบแล้วก็ตุ๋นไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับเมนูนี้ไม่ยากครับแต่นาน <laughs> ใช้ไฟอ่อนๆครับตุ๋นไว้เนื้อมันจะนุ่ม เรามาดูกัน ไปครับ ครับผมแล้วนี่ขั้นตอนสุดท้ายอันนี้เราไปต้มล้างคาวมันไปละ ยังไม่สุกแต่ว่าให้มันล้างคาวออกแบบนึงเสร็จแล้ว ของผมนะครับ ใส่ไปเลยของผมหอมใหญ่ผมไม่หั่นนะผมใส่ทั้งลูกใส่ไปเลยในนี้ผมขอ2ลูก นะครับแล้ว มะเขือเทศ2ด้วยก็ได้เสร็จก็ รากผักชี ตะไคร้ กระเทียม นะครับ วัตถุดิบเยอะๆหน่อยครับข่าใบมะกรูด ใส่ไม่หมดหรอกครับ แค่นี้ อันนี้ปูพื้นไว้ก่อน นะครับ แล้วนี่ครับ เครื่องตุ๋นยาจีน8อย่าง ใช้8เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านใหม่ที่มาเช่าอยู่นะครับ เครื่องตุ๋นยาจีน8อย่างเนี่ยใส่เข้าไปตุ๋นหอมอย่างนี้เลยครับ เราเริ่มที่พระเอกของมันครับนี่ครับ วัตถุดิบทั้งหมด8อย่างครับ8อย่างทั้งหมดรวมทั้งหมดเกากุ้งเกากี้ อบชงอบเชยอะไรอยู่ในนี่หมดเลยครับ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย ใส่ไป ปูท้ายไปเลยโอ้ย ใส่ไปเลยดีกว่าเนี่ยทั้งหมดนี้ผมใส่เข้าไปเลย8อย่าง เครื่องเทศจีน8อย่างนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำ เข้าไปท่วมนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ให้มันเดือดก่อน แล้วเราค่อยตามด้วยเนื้อลงไป ครับผมแล้วเราก็ตามด้วยเนื้อนะครับ เข้าไป เดี๋ยวเอามากิโลนึงครับ แล้วสูตรลับของผมนะครับ การจะให้เนื้อเปื่อยผมชอบจะใส่น้ำแข็งเข้าไป ต้องมีน้ำแข็งด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดฝาใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ปรับไฟอ่อนนะครับ ครับพอมันเดือดนิดนึงนะครับ เราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงครับ น้ำตาล โอ้ยนิดนึงครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยครับนิดเดียวครับโอ้ยเครื่องตุ๋นยาจีนแล้วก็ตุ๋นต่อไปครับว้าวนะครับ มันเริ่มเดือดแล้วก็ตุ๋นกันไปแบบนี้ครับตุ๋นไปเรื่อยๆครับไฟอ่อนๆประมาณ2 ชั่วโมง ก็เสร็จแล้วครับว้าวนี่เป็นเวลาสักประมาณสัก2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ แต่เราต้องมาทำหอมเจียวกันก่อนครับ การทำหอมเจียวนะครับ ต้องใส่น้ำมันลงไปในกระทะตั้งให้ร้อน โอ้นี่ครับก็ลงไปเลยครับนะครับลงไปไม่ต้องนานนะครับ เจียวพอหอมครับว้าวเราก็ได้มาแล้วนะครับ หอมเจียวอันอร่อยอร่อยหน้าตาก็โอเคอยู่ ติดมันจะไหม้นิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับ สมัครเล่นแต่หอมดีครับหอมใช้ได้ โอเคเลยเอาครับ ทีนี้เราก็มาปรุงกันครับตอนนี้ใส่พริกก่อนกินเราจะปรุงเป็นจานๆไปพริกใส่พริกบีบมะนาวนะครับบีบมะนาวเราจะชอบเลยครับใส่น้ำปลานิดนึงครับ พริกป่นนิดนึง ตามชอบครับแต่ผมชอบพริกครับ ใส่อีกครับ แล้วก็ ตักซุปเนื้อครับใส่เข้าไปเลย ว้าวก็โรยหน้าด้วย ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยสุดท้ายครับหอมเจียว ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปชิมกันเลย สวัสดีครับผมเราก็มาชิมกันก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเวลายาวนานมากครับ
จากปัญหามีน้ำประปาใช้แต่ไม่สะอาดมาดูปัญหาไม่มีน้ำประปาใช้กันบ้างดีกว่านะคะ
ตุ๋นอยู่3 ชั่วโมงกว่าครับผม นี่ เนื้อ
เป็นชาวบ้านหมู่ 9 ค่ะ อยู่ที่บ้านโคกกลางตำบลสวนหม่องอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
อร่อย สมคำล่ำลือครับ
บอกว่าไม่มีน้ำประปาใช้เลยค่ะทำเรื่องขอไปทางอบต7 ปีแล้วนะคะ
ไม่หยุดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ
นี่คือการชิมครับ ชิมไม่เฉย
ชาวบ้านบางคนนะคะต้องซื้อน้ำใช้ บางคนก็ไปขอสูบน้ำจากสระของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กัน
คลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
สภาพที่ ตอนนี้ภัยแล้งด้วยนะคะแล้วบ้านไหนถ้าเกิดว่ามีลูกเล็กๆเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า
โอ้โหยิ่งเดือดร้อนหนักไปเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากหน่วยงานในพื้นที่นะคะ